อันนี้อยู่บนจุดชมวิว ที่ อำเภอชนแดนจะไปเพชรบูรณ์นะครับ พอดี ผ่านทางเขาบอกว่า จอดจุดชมวิวแวะทาง เห็นภูเขา มีหมอกครับลอยเต็ม สวยฮะ นะครับบรรยากาศ มีหมอกแล้วทางภาคเหนือ ก็คงสวยงาม นี่หมู่บ้านไกลๆดูหมอกจุดนี้ลอยครับ ดูหมอกเคลื่อนคอยลอย สวยงาม เนี่ย พอดีจะผ่านทางไปเพชรบูรณ์ครับ ไปดูประเพณี ลอยเรืออุ้มพระดำน้ำประมาณนั้น เนี่ย ความเงียบสงบได้ยินเสียงไมโครโฟน ในหมู่บ้านในเขา ลมก็ ยังไม่ใช่ลมหนาวนะครับลมแบบแต่เย็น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 ประมาณนั้น ดูบรรยากาศ จุด จอดรถ เป็นจุดชมวิว สวยหรือไม่สวยไม่แน่ใจแล้วแต่มุมมอง ของคนนะครับ ว่าสวยไหม ถ้าจุดชมวิว รอบๆก็จะประมาณนี้เป็นจุดพักรถเฉยๆนะครับตรงนี้ ศาลานั่งพักนะ จะพามาดูเขาทางด้านนี้ว่าเป็นยังไง นี่ฮะ <laughs> คนเขาพยายามเดินตรงนี้ เพื่อที่มายืนจุดนี้ฮะ เพราะว่าทำจุดชมวิวไว้ เนี่ยถ้าไม่มีต้นไม้บังมันก็สวยครับ จากข้างล่างขึ้นมาน่าจะเป็นทางชนแดน ถ้าทางนี้ถามว่า ชมวิวได้ไหมมันก็ไม่ได้ ถ้าจะทำเป็นจุดชมวิวต้องสลัดต้นไม้ที่อยู่ข้างๆนี้ออกครับ ไม่งั้นก็ดูไม่สวยงาม ก็แค่นี้ นี่ ดู นี่คือจุดชมวิวครับ เส้นทางผ่านเขาลังนะครับตรงนี้